น่ากลัวและเป็นตายเลยนะ เลยที่มีตังค์ไว้มั้ง ไปทำงาน โทรศัพท์ไม่พก ไม่กูเช็คเบอร์เลยที่ กูสงสัยมานานแล้วนี่เณรเยื้อน ว่าววอก ใครเลยลุงวาด เดี๋ยวล็อกเบอร์ไว้ก่อน เบอร์เณรเยื้อน 084749 เบอร์ลุงวาด 0737 เอา เราได้รู้กันแล้ววันนี้ ฮัลโหล
ที่รัก ทำไมช่วงนี้ไม่โทรมาหาเขาเลยตัวเอง
นี่เณรเยือน
กลัวเมียจับได้เหรอคะ <laughs> ได้ข่าวว่าเมียพี่ดุอย่างหมาจริงเหรอ
กู
เห็นพี่บอกว่าเมียพี่ดุอย่างหมา แล้วก็ขี้เหนียวอย่างกาวตาช้าง จริงไหมคะพี่ขา พี่ทำไมไม่คุยคะ
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ เณรเยื้อนแล้วนี่นะ เอาถึงลุงวาดนี่กันแล้วลุงวาดนี่กันแล้ว ฮัลโหล
พี่บีม วันนี้มาตีกอล์ฟกับหนูไหมคะ หนูรออยู่ที่เดิมค่ะพี่
พี่บีมเนาะ
พี่คะ
ตีกอล์ฟเนาะ พี่บีม มึงเจอบีมไปได้แล้วอ่ะ ตีกอล์ฟกันแล้วเนาะ มึงไปตีกอล์ฟเป็นป่าไหนนี่ ว้า ร้อยจริงพวกกูตีกอล์ฟก็เป็น นี่ลุงทิมกันแล้ว ลุงทิม
หมายเลขที่ท่านเรียก ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ค่ะ
สาวไม่ลาวอันนี้
หมายเลขที่ท่านเรียก
เสียงว่านว่านจากเพ มึงเจ๊กูใจนี่อาย กูทำวงสวิงเลย ซีอันเดอร์พาหาจะโจก มึงไม่พอใจเลยพี่บีมพี่บีมแหมเจอพี่บีมเจอมึงเลยนะเจอบัตรท่านนะพี่บีมไอ้วัวคลอกเอาสักแผลมาเลยมึง